สวัสดีค่ะทุกคน และกลับมาเจอกับ 100 baby challenge กันต่อใน part ของชิกิต้านะคะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึง คือตอนนี้นะคะ พี่ได้ทำการเพิ่มอุปนิสัยที่ดินเป็นมีเส้นพลังพื้นโลก ช่วงเวลาเล่นสนุกของเด็กๆ แล้วก็บ้านแสนสุขเรียบร้อยนะคะ ไฮไฮ คุณแม่หน้าตาแบบว่า happy อ่ะ เอ๊ะ ผู้ชายยังอยู่ที่บ้านเราหรอ งั้นเราเรียกให้มาหาก่อนหนึ่งทีละกันอะ ที่รักค่ะ โอ๊ยปวดท้องปวดท้อง อยากให้ของขวัญกันสักนิดนึง เอาเป็นกุหลาบนะคะ แล้วก็ร้องเพลงเกี่ยวกับเทศกาล อ้าว ทำไมความสัมพันธ์ติดลบเฉยเลยอะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไม แล้วจานคืออะไร อาหารมื้อใหญ่ อันนี้คือทำอะไรอ่ะ ให้เราทำอาหารมื้อใหญ่แล้วให้เรียกคนมากิน อ๋อ เอ๊ะ พี่มั่นใจนะว่าพาที่แล้วพี่ทำไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้ใช้ในตู้เย็นได้นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วว่าเคยทำไปแล้วจริงๆ แต่ว่ามันไม่สามารถเรียกคนมากินได้อ่ะ งั้นไม่เป็นไร ทำใหม่ก็ได้อ่ะ รอบนี้เอาเป็น ปลามื้อค่ำละกันนะคะ จะได้แบบย่อยง่ายๆ ไป เอาผู้ชายไปไหนแล้วก่อน เอา ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ เอา งั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรเรียกญาติๆมาบ้านเราก็ได้ ญาติๆยังไม่เคยมาบ้านเราเลยตั้งแต่เราย้ายมา อุ๊ย มีโทรเปิดกล้องด้วยหรอ ขอดูหน่อยดีอยากรู้ว่า โทรคุยกับเพปเปอร์สิ เอ้ย เฮ้ย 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 คุณทวดมาแล้ว คุณทวดสวัสดีค่ะ แนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์เลย เดี๋ยวค่อยคุยกับแม่ <laughs> เก็บแม่ไว้ทีหลัง คุณทวดสวัสดีค่ะ เอ๊ะ สรุปเพปเปอร์เคยมีลูกกับคุณทวดยังนะ ขอดูก่อนสิ คุณทวดมีลูกยัง เฮ้ย คุณทวดไม่มีลูก เสร็จแน่ จีบคุณทวดแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ก่อนจะจีบอะ ขอของขวัญก่อนได้ไหมอะ ของขวัญอยู่ไหนเนาะนี่ไง ขอของขวัญ ขอของขวัญหน่อยได้ไหมคะ ไหนอะ ไม่เห็นสักนิด ไม่เห็นอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เอ้า อ๋อ สรุป quest อาหารคือทำเสร็จแล้ว อุ๊ย กำลังจะได้ของขวัญแล้วนี่ไง แต่ว่าบ้านมืดจังเลยตรงเนี้ย อุ๊ย อุ๊ย แพ้ท้องอีก โอ๊ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวติดไฟให้นะ ขอของขวัญก่อน สรุปได้ยังเนี่ยของขวัญเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะ รับของขวัญก่อนได้ไหมเจ๊ ขอของขวัญหน่อยค่ะ จะได้ยังทีนี้ รอบนี้ได้จริง ทันทาดาดา ได้อะไรอ่ะ ว้าว ได้อะไร ไหนอะได้ The Tablet คืออะไรอะเฮ้ย แท็บเล็ตอันนี้อ๋อ ไว้ให้เราใช้ได้ อุ้ยสุดยอด สุดยอดค่ะ ชอบสิ่งนี้มาก เราแบบว่าชอบมาก จีบเขาเลยแล้วกัน เราชอบเขาเกินอะ <laughs> โรแมนติกการจีบ เราแลกเบอร์โทรกันดีกว่า ดูซิว่าเขาจะให้ไหม ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมคะ ให้ไหม เฮ้ย อ้าว เหมือนจะไม่ชอบ เวรกรรม ไม่เป็นงั้นน่ะ ไอ้สรุปชอบไม่ชอบ สนทนาเรื่องความสนใจก่อนสิ บอกข่าวใหญ่โต บอกไป ว่าหนูท้องค่ะ แล้ว คุณลุงจะเป็นคนต่อไปที่จะต้องเป็นพ่อของลูกหนู <laughs>
Benorba KB Sibo.
บอกเคล็ดลับกัน เอ้ย ขอเป็นแค่เพื่อน ไม่ จีบก่อน จีบก่อน
Bobina.
ให้ชมเชยรูปรักอีกทีหนึ่ง แล้วก็อ้าว อ้าว คุณแม่เขา ไปนอนแล้วค่ะเหนื่อย เอ้ย มานอนนี่ดิ ฮะ เป็นอะไร โอ้ รู้สึกสกปรก เอาอาบน้ำสิคะ แล้วก็ใช้ห้องน้ำด้วย ไป จัดให้จ้า ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด แล้วก็ ไฟบ้านนี้เยอะชะมัด วาย ตอนนี้ชิกิต้ามีอาการแพ้ท้องค่ะทุกคนค่ะ น่าสงสารจัง เราต้องอยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงาซะด้วย แต่ว่า ตอนนี้ น้องกุหลาบเขาจะขึ้นมาให้เราไหมอะ ไม่ขึ้นแฮะ แล้วถ้าเราขายกุหลาบที่เรามีอยู่ในตอนเนี้ย อุ๊ย เราขายได้ 4,200 เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าเราปลูกแล้วขายมันอาจจะได้เยอะกว่านี้ เดี๋ยวนะ พี่ว่า เดี๋ยวว่ากันละกัน ตอนนี้ให้ชิกิต้ากินข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็อยากให้ชิกิต้าลองของขวัญมากเลยอ่ะ มันน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อ่านหนังสือได้ด้วย ดูถ่ายทอดสดเกมได้ด้วย ดูสมุดบันทึกก็ได้อ่ะ ลองกดดูซิ อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีกทีนึง แล้วก็เอ้ย ยังไม่ได้ FaceTime กับเพเปอร์เลยอ่ะ ไหน ไปไหนล่ะน่ะ อ๋อ มาดูเว็บนะคะ การทำสวนคืออะไร อ๋อ ดูบันทึก อ๋อ get แล้ว get แล้ว ดูแบบนี้ได้ แล้วอันนี้ก็คือกำลังจะอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ว้าว เก๋เวอร์ สุดยอดอ่ะ สุดยอด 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 แล้วนี่คือไม่กินแล้วหรอ ไม่กินเก็บเข้าตู้เย็นก่อนนะ ทีนี้ลอง FaceTime กับหมามีหน่อย อยากเห็น อยู่ไหนนอนี่ อ่ะ FaceTime สิ อันนี้ FaceTime แล้วเหรอเนี่ย แปลกๆเป็นเงาดำนึกว่าโคนัน <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันมีแบบ กล้องเล็กนะทุกคนเห็นปะ มันมีกล้องเหมือนน่าจะทำเป็นกล้องเล็กปะไอ้มุมขวาล่างเนี่ย มันจะใช่นะ ก็โอเค ก็ถือว่าโอเคน่ารักดีเอ๊ะ อ๋อเรามีเครื่องทำกาแฟด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเพิ่งรู้สุดยอดไปเลยค่ะ ใครเนี่ย ใครมาบ้านเราอีกแล้วก็ คัปเปอร์โทรมาอยากมีเรื่องคุยด้วยโอเครับเลย แล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร อ๋อยินดีต้อนรับสู่ละแวกเพื่อนบ้านทำไมเพิ่งมาต้อนรับเราอ่ะสวัสดีค่ะ รอนานไหมคะ ขอโทษด้วย อ่ะ ทีนี้เราได้เค้กมาหนึ่งด้วยอ่ะ เราขอบคุณพี่สาวหน่อย ขอบคุณตรงไหนอ่ะ ไม่ขึ้นแฮะ โอเคไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น เอ๊ะคุณลุงคนนี้เคยไปซื้ออาหารที่พี่ไว้ขายนี่ค่ะจำได้จำได้ ทักทายเพื่อนบ้านใหม่อะ ทักทายได้กี่คน ขอบคุณที่มาร่วมงานนี่ เอ๊ะขอบคุณได้ไม่กี่คนเหรอ เอ้า
Phoebe.
ได้เท่านั้นโอเคไม่เป็นไรตอนนี้แม่รู้สึกว่า อยากทำให้รู้สึกมีเสน่ห์แล้วก็อยากเป็นอาสาสมัครกับครอบครัวคืออะไรอะใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เพื่อส่งครอบครัวซิมของคุณไปทำกิจกรรมจิตอาสาเอ้าเราทำไมไม่ไปเองพี่สาวคนนี้ก็ท้องนี่โหหน้าอกพี่สาวใหญ่มากตกใจนะรสชาติอร่อยไหมคะเนี่ยลองชิมไหมหรือเอาเก็บเข้าตู้เย็นเดียหิวอยู่หรือเปล่า ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ว่าก็กินได้แต่ว่ายังไม่กินก็ได้เก็บ ให้ชิมก็ได้อะชิมไปหนึ่งขออนุญาตชิมนะคะพี่ๆฟึบหวังว่าคุณจะชอบเค้กผลไม้นะใช้สูตรจากบรรพบุรุษเลยน่าจะอร่อยนะดูท่าแล้วอะ อ๋อคุณภาพปกติโอเค งั้นก็แสดงว่าโอเค โอเค เราคุณพี่คนนี้เอ๊ะ เขาคุยกันเองเขาไม่คุยกับเราเลยอุ๊ยอุ๊ยแพ้ท้องอีกแล้ว อุ๊ยกินหมดแล้วนะคะ ตอนนี้หนูอิ่มหนำแล้วค่ะหนูไม่ต้องล้างได้ไหมไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> โอเค งั้น ตอนนี้อีกนานไหมนอกกว่าน้องจะโตโอ้ตอนนี้กำลังจะเข้าระยะที่2อีก6ชั่วโมงเอ้ย ผู้ชายคนนี้เป็นใครอะ สวัสดีค่ะ โสดไหมคะเฮ้ย เอ้ยหน้าตาก็โอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่โสดเปล่าอุ๊ยโสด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 จุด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  แนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์ไม่มีหรอไม่ขึ้นแฮะขึ้นแต่เป็นมิตรอ่ะโอเค มาเอ้าเดินไปไหนอะ เอ้าเจอมามีอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกับมามีแล้วกันขอคุยกับผู้ชายก่อนแต่ผู้ชายดูแบบเครียดเซ็งๆนะแบ่งปันภาพถ่ายหนึ่งทีสิ วันนี้เป็นยังไงบ้าง อับตัวร่าเริงอะ ทำให้ประทับใจ อู้ส่งจูบเหรอเอ้ยอันนี้มันจูบมือให้ลิลลี่ ลองให้ดูดิป่ะ อ่ะลองเลยกันลองเสี่ยงดูนะคะเอาละนะจะให้แล้วนะ รับไหม เอาดอกไม้มาฝากโอ้เขาชอบโอเค โอ้เขา happy มาก สุดยอดชมเชยรูปรักไปเลยค่ะอุ๊ยเขาเริ่มจีบเราก่อนนะเอ้า เอา เอา เอาชีต้าไม่ชอบให้คนอื่นลุกค่ะนางชอบลุกเอง อ่ะพูดให้จิตแจ่มใส เราก็โอ้ดูถูกเฉยเลยไม่ดูค่ะจะดูทำไม จูบมือสิ ยังโสดอยู่ไหมถามเป็นพิธีอีกแล้ว แล้วก็จีบพี่รู้สึกว่าพี่อยากให้ชิกิต้าแต่งงานกับคนนี้แฮะ <laughs> เอาทีนี้กลับบ้านสิอ่ะเพปเปอร์เข้ามาในบ้านแล้วบอกเขาใหญ่โตกับมามีดีกว่า มามีหนูท้องแล้วเอ๊ะแต่มามีดูแบบเศร้าเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะสนทนาแบบส่วนตัวอย่างลึกซึ้งสิคืออะไร หยุดคุยกับผู้ชายได้แล้วอุ้ยทำไมรักษาการก่อกวนขึ้นอ่ะ เอ๊ะ พี่สั่งให้เขาไปก่อกวนหรือก็ไม่นะเราขึ้นเยอะซะด้วยสิ <laughs> เอ้ามามีเดินออกเองแหละลูกสาวไม่เข้าไปคุยด้วยสักที โอ้ยนี่พี่สาวนี่เลนนี่อุ้ยแม่ไม่เจอกันนานเลยนะคะเอ้า ทักทายแล้วก็ออกกำลังกายงงมาก บอกเขาใหญ่โตชี้แม่เอ้ยถูกละเฮ้ย ผู้ชายคนนี้ใครขอดูหน้าตาก่อน เอ้ยหน้าตาก็ไม่แย่นะเนี่ยแต่เขาเป็นวัยชราแล้วอะ เขามีครอบครัวยัง เฮ้ยเขาไม่มีด้วยอะ เฮ้ยงั้นทำตัวรู้จักไว้ก่อนไปค่ะ ไป ปล่อยผู้ชายคนนี้ไว้ ปล่อยหน่อย
Yabao Nation
ปล่อย
Stevie
อ่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรเร็วเอาเขากำลังโกรธสนทนาเรื่องอารมณ์โกรธอ่ะลองหน่อยอ่ะ ประจบประแจงอีกหนึ่งอ่ะ เอ๊ะประจบประแจงจะปลอดภัยกับเราใช่ปะเพราะว่าผู้ชายที่เราจีบอยู่ตรงนี้ เอ้าเขาไปแล้วหยุดคุยไม่คุยไปคุยกับลุงนู่นก่อน ไปเร็วอย่าเพิ่งรีบไปสิคะ เล่าเรื่องเหนือเชื่อก่อน บอกเขาอย่าตัวไปยัง อ้าวเพื่อนบ้านกลับแล้ว โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะอุ๊ยจานเหลือเต็มเลย ทิ้งก่อน แล้วมามีอ่ะ เอามามีก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันเวรกรรมอย่างน้อยเราก็ได้จีบผู้ชายคนนี้เอ๊ะพี่สาวคนนี้เหมือนเจอกันมาก่อนอ๋อพี่สาวท้องนี่ว้าวท้องโตด้วยแต่พี่สาวดูหน้าตาเป็นมิตรมากเลยอะมิจฉาชีพอะ เรนดี้แมสตายแล้ว ลูกเราตายอีกแล้วค่ะทุกคนตายอีกแล้วน้องเต็มตัวเศร้าเลยน้อง อ้าวเราคุณตาเมื่อกี้หายไปแล้วแฮะตอนนี้หนูน้อยมาห้องน้ำก่อนหนึ่งสิ เราก็ บอกทุกคนเลยว่าตอนนี้เรามีผู้ชายในสต็อกอยู่ที่กี่คนเนาะกิฟฟิน1ละฟุยฟุย2แล้วก็คุณลุงซานต้า3ละอ้ายชิกิต้าเป็นคนเบิกบานใจใช่ค่ะ ฮ่าฮ่า happy เวอร์ สุดยอดอุ๊ยขึ้นไส้เหรอจ๊ะอุ้ยอุ้ยขึ้นไส้ใหญ่เลย อุ้ยอาทีนี้อุ๊ยผู้ชายท่านหนึ่ง อ๋อคอปเปอร์เอง อ่ะเชิญเข้ามาเลย หวัดดีคอปเปอร์ เป็นไงหายไปละปลูกฝังความมั่นใจปลอมๆเอาอีกแล้วทำตัวร่าเริงดีกว่าก็กอดนิดนึง หยิบยกเหตุการณ์น่าอับอายในวัยเด็กมาพูดอะสักหน่อย เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดน่ากลัวมากไม่เอา เอาเป็น อวดกล้ามละกันอะ บอกเขาอย่าโตยังนะลองกดไปอีกรอบ แต่เขาน่าจะเห็นเราไหมอะ ท้องใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะรู้ว่าท้องแล้วนะ
Sing.
นี่มีความรู้จะบอกฉันท้อง ว้าวเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ดีใจแค่นี้จบแล้วเหรอ โอเคจบก็จบค่ะ <laughs> อ่ะถ้างั้นอ๋อคุณแม่มาหาปลากินแล้วโอเค ว่าแล้วคุณแม่ ชวนคุณกิฟฟินเนี่ยแหละมาเที่ยวเล่นที่บ้านก่อนมาคนอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันไฮไฮคุณกิฟฟินคะ อยากจะแวะมาที่บ้านฉันไหมโอจะรีบมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยแกล้งน้องอีกหนึ่งค่ะคุณพี่ อากินด้วยเอ้าผู้ชายมาแล้ว สวัสดีค่ะ เอ้าเข้ามาเองแล้ว โอเค ชวนให้รูปท้องไม่ชวน เราคุยกันทั่วไปดีกว่าพูดติดตลกถึงวันเวลาเก่าๆโอเค แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นอาชญากรจอมบงการน่ากลัวมาก <laughs> ไหนเราลองเรียนรู้นิสัยของผู้ชายคนนี้สิ หรือถามงานอดิเรกเขาดี ไม่พูดคุยเล่นทำความรู้จักไปค่ะอุ้ย คุณผู้ชายคนนี้เขารักสุนัขนะคะโอเค เราเป็นคนยังไงอีกคะขอรู้อีกได้ไหมขอรู้อีกหนูขอรู้อีกวิเขาเป็นคนหมกมุ่นกับตัวเองวิน่ากลัวมากผู้ชายคนนี้ วิเราลองจูบมือไหม โอ้ โดนตะคอกใส่เราเศร้าคอปเปอร์ปลอบต่อเลยทันที ขอบคุณนะคอปเปอร์ชมเชยการแต่งกายไปหนึ่งสิ อ่ะอุ๊ยอุ๊ย อยู่ๆก็พูดจาไม่ดีกับเราหรอ งง งงเลย ให้คำแนะนำเรื่องครอบครัวได้เหรออ่ะลองดูแซงทำเป็นโดนตบเฮ้ย น่ากลัวมากผู้หญิงคนนี้ <laughs> ตัวนี้จีบก่อนละกันอ่ะชมเชยรูปรักไป แล้วเรื่องเหลือเชื่ออีกรอบ มุกเสี่ยวเกี่ยวรักแพรวๆนะคะชมเชยรูปรักอีกรอบแล้วก็บ่นเรื่องความหนาวเหรออ่ะบ่นก็ได้อ่ะให้ลิลลี่ไป โอ้ยมองไม่หยุดเลยทีนี้พอแล้วมั้งจีบเขาหน่อยเถอะมีดอกไม้มาให้ค่ะ ว้าวโอ้มืดอีกแล้ว <laughs> เราเปลี่ยนไฟตรงนี้ให้สว่างขึ้นอีกได้ไหมเนาะ กำหนดสีสิ เอาเป็นสีนี้ ข้อดีขึ้นหน่อยทีนี้ก็ชมเชยรูปรักอีกรอบนึงส่งจูบอีกหน่อย อธิบายความคิดใหม่ๆไปด้วย สารภาพคนที่สนใจค่ะ ชมเชยรูปรักอีกแล้วขึ้นมาบ่อยแท้ ส่งจูบอีกทีอะ จูบมือด้วยอะทีนี้ อะชมเชยรูปลักษณ์อีกรอบ <laughs> วนอยู่เท่านี้ละค่ะ เอ้ยเหมือนเขาจะไม่ชอบเราอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นทำอะไรผิดพลาดไป ขอโทษค่ะ ทำไมอะค่อยเป็นค่อยไปละ น่ากลัวมากอุ๊ยความรักลดแล้วนะ สนทนาอย่างลึกซึ้งก่อนอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเขายอมให้เราจูบมืออ้าวรักกันแล้ว งงค่ะ โอเครักกันก็ดี รักกันก็ดีใจ <laughs> พี่กำลังคิดว่าพี่จะติดไฟให้เขาเพิ่มสักหน่อย พี่ไม่ไหวแล้วกับความมืดนี้ <laughs> ขอหน่อยนึงนะทุกคน ติดตรงนี้ละกันดวงเดียวก็สว่างแล้วนะเนี่ย โอเค แค่นี้พอเอาคอปเปอร์กลับแล้วจ้าอุ้ยคุณคนนี้เขารักสันโดษนะคะแต่ว่าเขายอมให้เราจีบงั้นเราก็จะจีบต่อไป ฮ่าฮ่า ไม่แคร์หรอกค่ะ แสดงความชอบพอสิจะเป็นยังไง เขาจะโอเคไหมอุ้ย ใครอะใครมาหน้าบ้านเรา อุ้ยใครอะอ๋อพี่ชายเรานี่แต่ว่าไม่ต้อนรับไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคะ อุ้ยอุ้ยคนหนึ่งแพ้ท้องอีกคนปวดหลังโอ้ฉันละปวดหัวเอ้ากินอันนี้ไม่หมดหรอไม่เป็นไรจีบผู้ชายก่อน เอาอุ้ยผู้ชายกลัว <laughs> ผู้ชายไม่ชอบอย่างแรงโรแมนติกความใกล้ชิดอบกอดหรอจะยอมไหมเนาะลองดิอะ เอ้ยไม่ยอม ว่าแล้วว่าต้องไม่ยอม ขอโทษค่ะ อ๋อไม่ยอมให้เรากอดเราก็ปลอบเรา งั้นเราลองจีบเขาต่อ จีบยากเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ยเพราะว่าเขารักสันโดษใช่ปะ อ่ะชมเชยรูปรักอีกรอบนึง แล้วก็โอ้เหมือนจะ work เอาเข้าไปแล้วอะ เวรกรรม งั้นเราโทรเรียกคนอื่นมาก็ได้ไม่เป็นไรเอาฟุยฟุยไหม เอาฟุยฟุยหรือเอาใครดีอะ เอา ชิกิต้าเขานอนแล้วอะจบนะคะ จบค่ะไม่ต้องเรียกใครมาทางนั้นหนูจะนอนค่ะ <gasps> เบลล่าตายโอ้ my god ลูกสาวเราตายอีกคนแล้ว ตายกันหมดแล้วนี่ <sighs> เจ็บปวดรวดร้าวเลยนะเนี่ยว้ายอยากฉี่จะตายแล้วอ๋อโอเค เราก็มีการแพ้ท้องนิดนึงด้วย ตอนนี้ครรภ์กำลังจะเข้าระยะที่3อีก17ชั่วโมง โอเคค่ะตอนนี้หิวอีกแล้วอะมากินอะไรสักหน่อยกินเป็นอะไรดีล่ะอ๋อน้องเขาเลือกหยิบกินเองแล้วนะคะโอ้โหท้องใหญ่มากพี่สาวใหญ่สุดๆไปเลยกินให้อิ่มหนำนะคะอ่ะหมดแล้วด้วยถ้างั้นก็ไปนอนต่อไปเดี๋ยวเราต้องเก็บแรงไว้คลอดลูกนะคะ ตื่นแล้วค่ะ งั้นตอนนี้หิวอีกแล้ว อ่ะ กินของเหลือไปค่ะ แล้ววันนี้ก็กำลังคิดว่าจะให้ชวนเราเรียกคุณฟุยฟุยมาดีกว่า เฮ้ย ฉันได้ยินมาว่าคุณเป็นเพื่อนกับกิฟฟินเลิฟเขาเจ๋งเป็นบ้าเลย อ๋อจริงเหรอคะ โอเคค่ะ ทราบแล้ว ตอนนี้กำลังโทรหาคุณฟุยฟุยนะคะ อยากมาเที่ยวเล่นบ้านฉันอีกไหม เอ๊ะ เขายังไม่เคยมานี่นาอ๋อเขามาแล้วไวจัง เรามาจีบกันต่อเลยดีกว่า เล่าเรื่องตลกรักๆไปค่ะ แล้วก็ ความรัก ชมเชยรูปรักไปสี ชมเชยจากใจจริง แล้วก็ พูดให้จิตแจ่มใสสักรอบหนึ่งนะคะ อีกสักรอบอะ ทำให้ประทับใจค่ะ ขอเป็นแค่เพื่อนบ้าหรอ มุกเสี่ยวเกี่ยวรักสิคะ ไม่ ยังเป็นแค่เพื่อนไม่ได้ ยังไม่ได้ท้องด้วยกัน เฮ้ย จูบแรกมาแล้ว จูบเลยค่ะ ไม่รอแล้ว เร็วรีบจูบแม่ กลัวว่าเดี๋ยวแบบ ผู้ชายคนอื่นเขาจะเข้าบ้านมาแล้วเห็นนะ ว้าว มาฮ่าฮ่า อุ้ยพรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปีค่ะ โอเคค่ะ เราต้องตกแต่งบ้านทุกคน ตกแต่งไว้ก่อน จริงๆ เราก็มีเกือบทุกอย่างแล้วนะ เราแค่ไม่มีเครื่องเสียงเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้มีแบบพื้นที่แบบเต้นได้อะแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ให้มีด้วย อ่ะ ไม่แต่งละกัน ไป กลับไปเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ก็โอเคแล้ว อุ๊ย ลูกสาวปวดสี่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน แอลผู้ชายก่อนให้เรียบร้อยนะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้อยากให้แต่งกับคนนี้อ่ะ แต่ว่าไม่น่าจะได้แต่งเพราะว่าคนนี้เขาอายุมากกว่าเราอะตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอะกว่าเราจะมีลูกครบจนเราแก่ ยังไงเขาก็น่าจะตายก่อนอะเฮ้ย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 แฟนมา แฟนถึงคนมา อย่าอย่าอย่าเกือบแล้ว เขามาเคาะเคาะแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาก็จะเข้ามา ใช่ปะ ปกติมันเป็นอย่างนั้นอะ อุ้ย เขาคุยกันซะด้วย อุ้ย กลัวแล้ว กลัวแล้ว เราต้องออกห่างจากสิ่งนี้นะทุกคน <laughs> เมื่อไหร่จะหมดหน้าหนาว อ๋อ อีกวันหนึ่งโอเค เฮ้ย จะไปจูบแฟนอีก ไม่ได้ เธอ แฟนเธอสองคนนะที่อยู่ตรงเนี้ย ดูซิว่าเขาจะเข้าบ้านเราไหม เขาไม่เข้า แต่ถ้าเรามาทักเขาเดี๋ยวเขาจะเข้าแล้ว นั่น จูบจริงด้วย เธอรักหลายคนเลยนะ โอ้ ให้ดอกไม้เองด้วย โอ้ รักกันมากสิ ดู ความสัมพันธ์ค่ะ เป็นหวานใจ โอเค วิคนนี้เป็นคนโรแมนติกเหรอ ให้แต่งกับคนนี้ก็ได้ เขาอายุเท่าไหร่ เขาแก่กว่าเรามากไหม อุ้ย เขาแก่กว่าเรานิดนึงอ่ะ เขาเป็นวัยหนุ่มสาวมา17วันแล้ว แล้วเราล่ะ อ๋อ เราเพิ่งแค่2วันเอง หนูจะรักกันก็ได้ แต่ว่าหนูอย่าให้แฟนของหนูเห็นนะ แฟนคนอื่นของหนูอ่ะ <laughs> อันทีนี้เรามาทำอาหารกันดีกว่าค่ะ เสิร์ฟอาหารมื้อสายไหม หรืออบขนม ไม่เอาสักอันละ อ้าว คนนั้นเขาไปแล้ว อ้าวแฟนเราไปแล้ว เอ้า โอ๊ยคนนี้ใคร โสดไหม เอ๊ะไม่สนใจดีกว่าเอาแค่คนในบ้านเราก่อนจีบต่อไป สารภาพคนที่สนใจต่อไปค่ะ แล้วก็จูบอีกจูบเข้าไป เสร็จปุ๊บก็จีบอีกนิดนึง เอ๊ะทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มั่ง พูดคุยเล่นทำความรู้จักโอ้โอ้เมื่อกี้เห็นนะว่ามีแหวนขึ้นมาคิดถึงแหวนนะเห็นนะอุ้ยคนนี้เขาเป็นคนรักงานศิลป์โอเคค่ะแล้วเป็นคนยังไงอีกคะขอรู้อีกขอรู้อีกชอบทำตัวเป็นเด็กโอเค แล้วก็ขอรู้อีกทีที่สุดท้ายละเป็นคนหมกมุ่นกับตัวเองโอ้โทษนะคุยกับแต่ละคนคือหมกมุ่นกับตัวเองหมดเลยเขาจะกลับแล้วโอเคโชคดีนะคะตอนนี้ดิฉันขอไปกินปลาค่ะดิฉันหิวดูอารมณ์ของชิกิต้าตอนนี้ดิมันเลิศอุ๊ยไม่เลิศแล้วเพราะมีความเศร้านิดนึงทีนี้เราโทรเรียกใครมาดี คุณกิฟฟินอีกรอบละกันจีบยากแท้คุณคนเนี้ยโอ้โหมาแบบอารมณ์ไม่ดีด้วยเล่าเรื่องตลกใส่ไปก่อนหนึ่ง พูดให้จิตแจ่มใสอีกหนึ่งแล้วก็สนทนาเรื่องความสนใจไปหนึ่งทีอะ เราก็ลองจีบอีกทีสิชมเชยรูปรักก่อนนะคะ ปลอดภัยไหมตรงนี้ไม่ได้มีแฟนเราอยู่เนาะ โอเคเล่นคอมเราเฉยเลย ทุกคนมาเพื่อเล่นคอมเหรอคะ อ่ะ ดูซิว่าเกี่ยวรักรอบนี้เอ๊ะคุณพี่ไปย้อมเครามาเหรอคะ ทำไมเคราคุณพี่สีเปลี่ยนไปเมื่อวานเป็นสีเทานะขอแบบดูมุมนี้นะเผื่อหน้าบ้านมีใครมากลัวกลัวกลัวดอกไม้สำหรับวันนี้ค่ะให้คำแนะนำด้านความสัมพันธ์สิเป็นใครเนี่ยอยู่ๆไปให้คำแนะนำเขาแล้วก็เอาเป็นความรักโพธาเยาวยวนค่ะ จูบมือค่ะ ประมาณนี้ก่อนเฮ้ยทำไมขึ้นมาอยากมาเที่ยวเล่นไม่ได้ <laughs> ดูนะว่าคือจะมาค้างอ่ะอุ้ยจูบแรกได้แล้วไหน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 เร็ว ขอดูหน่อย สาวท้องคนนี้เขาทรงเสน่ห์เหลือเกินว้ายกดผิด ว้าวโอ้โหคุณแม่เก็บ3เลยนะคะเนี่ย part เนี้ยเอ๊ะหรือเก็บ2นะ มันจะ2อยู่โอ้โอ้โห ว้าว โบฮูเลยเหรอเดี๋ยวก่อนจีบก่อน กุมมืออีกที แล้วก็อ่ะวูฮูก็ได้อ่ะ ไปค่ะเขาจะยอมวูฮูกับเราไหมก่อนว้ายเขาวูฮูกับเราด้วยว้าวสุดยอดเรียบร้อยตอนนี้แถบประมาณนี้นะคะเยอะกว่าของคุณฟุยฟุยแล้ว โอเค เราลองหาเป้าหมายใหม่เพิ่มไปสิ คนนี้เป็นใครโอ้โหจอหน้าเยอะมากพี่ชายพาชิกิต้าไปรู้จักกับคุณกันเนอร์ดีกว่า ไป เราไปบุกถึงบ้านเลยนะคะแต่ประเด็นคือเขามีลูกไปแล้วหรือยังเนาะมีลูกมีภรรยาหรือยังเนาะสวัสดีค่ะขอดูหน่อยเฮ้ยเขายังโสดโอเคมาแนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์ไปเลย สวัสดีค่ะ ว้าวว้าวหลงรักเราไหม เอาเขากำลังเศร้า ทำไมอ่ะพูดได้จิตแจ่มใสก่อนหนึ่งอะ ทำไมคะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อุ้ยโพสท่าเย้ายวนเหรอหรือให้ลิลลี่อะเย้ายวนก่อน แล้วก็ ลองให้ลิลลี่อะ อุ๊ย เขาชอบแฮะเล่าเรื่องตลกดีกว่าไป อุ๊ยจูบแรกได้เลยเหรอไวเกินชมเชยการแต่งกายก่อน ชมเชยรูปรักอีกทีนึง เฮ้ยมันจูบแรกขึ้นแล้วอะเราลองละกันอะ เผื่อมันได้แต่ไม่มีคนรู้จักอยู่แถวนี้เนาะ ขอเช็คอีกทีอะไม่มีแหละ ไหนลองจูบสิคะ เฮ้ยเหมือนจะได้เลยอะ นั่นไง เอาอีกแล้วค่ะ แม่สาวน้อยคนนี้เขาเก็บเรียบจริงๆนะเอ้ยเก็บเรียบก็พอแล้วก็โอ้โห <laughs> ยังไงพานี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ